เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวนะคะ ขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร 50 นะคะ หจก.สมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราจัดจำหน่ายรถเทรลเลอร์นะคะ ไว้ขึ้นรถเกี่ยวนะคะ มีทุกรุ่นไว้บริการลูกค้านะคะ อยากได้สเปคตามใจสั่งก็มาคุยที่หน้าร้านได้เลยนะคะ มีหลายขนาดนะคะ เริ่มต้นใส่แมคโครนะคะ ตัวนี้ขอบคุณลูกค้านะคะ FC จากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จะไปส่งให้ถึงที่เลยนะคะ กว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร 50 ราคา 42,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นสเปคนี้นะคะ พร้อมจัดส่งให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขึ้น 105 นะคะ ตัวนี้ ใส่ได้เลย 105 พี่ใหญ่นะคะ 105 108 นะคะ ใส่ได้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเทรลเลอร์ขนาดเล็กนะคะ จะมีตั้งแต่ตัวนี้จะเป็นกว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตรนะคะ ตัวกว้าง 2 เมตร ยาว 3 เมตร ก็ราคาอยู่ที่ 37,000 บาทนะคะ ตัวนี้เหล็ก 4 นะคะ เหล็กราง 4 ลูกค้าสนใจอยากมาดูตัวจริงนะคะ ก็เชิญได้ที่ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เบอร์โทรติดต่อค่ะ 097-971-2677 ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ